วันนี้เราสอบวันสุดท้าย แล้ววันสุดท้ายเนี่ยครูมีรางวัลให้นักเรียน หลายรางวัลเลย เต็มแผ่นกระดาษนี้เลย แต่ตอนบ่ายค่อยเอา แต่ครูจะประกาศชื่อก่อนอ่ะคนแรกเลย คนที่ ครูสังเกตมาหนึ่งปี เห็นอกเห็นใจเพื่อน เวลาเพื่อนเจ็บป่วยหรือเพื่อนแบบแบบมีปัญหาอะไรเนี่ยเขาจะช่วยเหลือ แต่ตอนนี้เขาเจ็บป่วยเนี่ย เมื่อวานนี้คุณครูเห็นนักเรียนพยุงเพื่อนนิชาเนี่ยลงมาบันได บางคนก็บอกว่าหนูเอาผ้าเช็ดตัวให้เขา เออ พยุงมาตั้งหลายคน วันนี้เขาป่วยนะ เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะ มีมีความเอื้ออาทรเพื่อนครูจะมอบรางวัลให้ เดี๋ยวตอนบ่ายๆไปซื้อนะอ่ะตบมือให้นิชาหน่อยเร็วนิชา อ่ะเดี๋ยวครูจะมอบรางวัลให้นะลูกนะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร โอเคค่ะ นักเรียนที่เรียนกับครูมาหนึ่งปี คนที่ลายมือสวยและครูประทับใจมากๆ ตั้งใจทำงานดีมากๆ คือ มีประมาณสามคน แต่จริงๆแล้วมีเยอะ แต่ครูขอมอบให้สามคนนะหนึ่ง ปภาวรินยืนเลยค่ะออกมาข้างหน้าเลยค่ะปภาอ่ะตบมือเร็วปภาวรินปภาวรินอ่ะสอง ปานไหม น่ารักมากเลย ตั้งใจทำงานมากเลย ได้ค่ะ อ่ะสามโตโน่ โตโน่ โตโน่ โตโน่สามคนแล้วนะ คนที่ เก่งมาก ๆ เลยเป็นที่หนึ่งของปหนึ่งโบนัสอ่ะ ออกมาเลย อ่ะตบมือให้โบนัสหน่อย ที่หนึ่งของปหนึ่งอ่ะ คนที่ทำงานเร็วมากเลย เมื่อวานเมื่อวานก่อนให้ทำงานเร็วมาก ให้วาดรูปใส่ใส่ตรงข้อสอบทำงานเร็วมากเลย ชนาพรสวยมากเลยเขาทำงานเร็วอ่ะตบมือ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 ดังๆตบมือดังๆอ่ะต่อไป อ่ะ หนึ่งทับสามคนที่ครูประทับใจนะถามอะไรตอบได้หมดเลย ทิวทัศน์ค่ะ เดี๋ยวตรงให้ทิวทัศน์หน่อยค่ะ อ่า อ่ามาเลยมาเลยมาเลย อ่าต่อไป คนที่ทำงานเร็วมากเลย เสร็จก่อนเพื่อนเลยก่อนชนกค่ะก่อนชนกเร็วมาเร็ว อ่ะตบมือให้ก่อนชนกหน่อย ปรับปรุงตัวทำงานช้า แต่ว่าเวลาที่ครูบอกให้ทำเขาตั้งใจทำอย่างเร็วปรับปรุงตัว รวดเร็วคือโมเนียค่ะ โมเนียอยู่ไหนคะ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครูให้ทีหลังนะ คนที่ปรับปรุงตัวอีกคนหนึ่งภาคเรียนแรกไม่ได้เลย ภาคเรียนที่สอง รู้เรื่องปรับปรุงตัวกัปตันใหญ่เร็วตบมือให้กัปตันใหญ่หน่อยเร็ว เอ หัวหน้าห้องดีเด่นทำให้ห้องสะอาดเสียงดังมากเลย น้ำมนต์ค่ะตบมือตบมือเร็วตบมือเร็ว หัวหน้าห้องดีเด่นคนที่มีน้ำใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจครู เวลาที่ เพื่อนเสียงดังเห็นอกเห็นใจแสดงความเห็นใจครูมากๆเลย เจ้าทรัพย์ค่ะ เจ้าทรัพย์ เป็นรางวัลเห็นใจครู รางวัลคนวาดรูปสวย วาดรูปเก่ง ยายออนนิชาค่ะเร็วออนนิชาเร็ววาดรูปสวยวาดรูปเก่งมากเลยออนนิชา ออนนิชา ขวัญใจในดวงใจครู นักเรียนคนนี้ น่ารักช่างพูด เป็นขวัญใจเป็นขวัญใจ แพรใหม่ค่ะ อ่าแพรไพลินอ่ะตบมือตบมือตบมือนักเรียนทั้งหมดนี้กี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายครูจะนำรางวัลไปให้นะโอเค